สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AD บอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมโปฮังสตีลเลอร์ ทีมจากเคลีกประเทศเกาหลีใต้ คู่แข่งของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทรอบ league stage เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมโปฮังสตีลเลอร์ ทีมในศึกเคลีกวันของเกาหลีใต้ เป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในเมืองโปฮัง จังหวัดคยองซังเหนือประเทศเกาหลีใต้ พวกเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1973 มีสนามเหย้าคือโปฮังสตีลยาร์ดที่มีความจุกว่า 17,443 ที่นั่ง และเป็นสนามฟุตบอลแห่งแรกในประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย โดยโปฮังสตีลเลอร์นั้นเป็นทีมที่มีมาตั้งแต่สมัยที่เคลีกยังไม่เริ่มก่อตั้งมาด้วยซ้ำทำให้ทีมมีแชมป์ระดับเซมิโปรลีกถึง 5 สมัย ส่วนในเคลีกวันโปฮังเป็นทีมที่คว้าแชมป์ไปถึง 5 สมัย มากที่สุดเป็นอันดับ 4 ส่วนในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศของพวกเขานั้น ก็คว้าแชมป์ได้ทั้งในรายการ FA คัพเกาหลีใต้ ที่คว้าได้ 5 สมัย มากที่สุดเท่ากับซูวอนซัมซุงบลูวิงและชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ส่วนในรายการที่ถูกยกเลิกไปแล้วในปัจจุบันอย่างฟุตบอลลีกคัพของเกาหลีใต้ พวกเขานั้นคว้าแชมป์ไป 2 ครั้ง และโคเรียเพรสเซนต์คัพพวกเขานั้นคว้าแชมป์ไป 1 สมัย แต่ถึงแม้ในรายการภายในประเทศ พวกเขานั้นจะมีแชมป์ติดมือไปไม่เยอะเท่ากับทีมใหญ่ๆทีมอื่นในเกาหลีใต้ แต่รายการนานาชาตินั้นโปฮังสตีลเลอร์ถือว่าเป็นทีมระดับท็อปของทวีปเอเชีย หลังพวกเขานั้นคว้าแชมป์รายการศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาคว้าแชมป์ไปมากถึง 3 ครั้ง ส่วนในรายการระดับโลกอย่างฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพพวกเขานั้นคว้าอันดับที่ 3 มาครองได้สำเร็จในปี 2009 โดยในปัจจุบันนั้นโปฮังสตีลเลอร์ได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของพาร์คแทฮากุนซือชาวเกาหลีใต้วัย 56 ปี โดยเจ้าตัวนั้นได้เริ่มทำงานโค้ชกับอดีตต้นสังกัดอย่างโปฮังสตีลเลอร์ กับการเป็นโค้ชทีมสำรองในปี 2005 ถึง 2007 ก่อนจะได้รับงานในฐานะผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติเกาหลีใต้ในปี 2007 ถึง 2011 ก่อนที่ในปี 2012 เขาไปรับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีม FC โซลก่อนเขาจะไปรับงานเฮดโค้ชของทีมในจีนอย่างหยันเปลี่ยนฟูเดอร์ โดยเริ่มงานในช่วงธันวาคมปี 2014 และอยู่กับทีมนานถึงปี 2018 และจากนั้นในปี 2019 เขาไปรับงานกุนซือฟุตบอลหญิงทีมชาติจีน จากนั้นตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2023 เขาไปทำงานกับสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ เลยทำให้เขานั้นไม่ได้ลงทำหน้าที่ข้างสนามเลย จนกระทั่งปี 2024 เขามารับงานกุนซือที่โปฮังสตีลเลอร์จนถึงปัจจุบัน โดยผลงานของเจ้าตัวกับโปฮังนั้นคุมทีม 42 นัด ชนะ 18 นัด เสมอ 12 นัด และแพ้ไป 12 นัด โดยแผนการเล่นหลักที่เขามักจะเอามาใช้ในการคุมทีมของเขานั้นก็จะเป็นระบบ 4-4-2 เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุกเป็นหลักโดยเน้นขึ้นเกมไปทางริมเส้นด้านข้าง แล้วเปิด cut back หรือ cross บอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ซึ่งพวกเขานั้นได้ประตูจากการเข้าทำแบบนี้ค่อนข้างบ่อย แต่เกมรับเองนั้นพวกเขาดูจะมีปัญหา โดยเฉพาะจังหวะรับมือจากลูกครอสด้านข้างที่เป็นอาวุธในเกมรุกของพวกเขาซะอย่างนั้น พวกเขามักจะมีปัญหาเรื่องการเคลียร์บอลไม่ขาด สเปะสปะจนโดนคู่แข่งนั้นส่องไกลจากแถว 2 บ่อยครั้ง และเสียประตูจากรูปแบบนี้ค่อนข้างบ่อย ซึ่งในซีซั่นนี้ในเกมเคลีกที่เล่นไป 34 นัด พวกเขาเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่ 6 เกมเท่านั้น เรามาดูในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมโปฮังสตีลเลอร์ชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้กันบ้าง ประกอบด้วยผู้รักษาประตู 3 คน ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลข 1 ยุนพยองกุกผู้รักษาประตูวัย 32 ปีชาวเกาหลีใต้ โดยในฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัด เสียไป 3 ประตูเก็บได้2 clean sheet เขานั้น ได้ถูกดันขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในช่วงหลังฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มี reaction ที่ยอดเยี่ยมมากๆ มักจะโชว์ลูกเซฟจ่อๆให้เห็นอยู่เสมอ และทำให้ในช่วงหลังๆนั้นทีมโปฮังสตีลเลอร์มีค่าเฉลี่ยการเสียประตูที่น้อยลงไปด้วย ต่อมาคือหมายเลข 21 ฮวังอินแจผู้รักษาประตูวัย 30 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 33 นัด เสียไป 43 ประตู เก็บได้ 7 คลีนชีตจริงๆ แล้วนั้นเขาเป็นมือหนึ่งของทีม แต่หลังผ่านครึ่งฤดูกาลมาฟอร์มเจ้าตัวและฟอร์มทีมนั้นตกลงไปแบบชัดเจนมากๆ และเสียประตูค่อนข้างเยอะทำให้เขานั้นถูก drop ไปเป็นตัวสำรอง และเสียตำแหน่งนายทวารให้กับยุนพยองกุกเป็นที่เรียบร้อย คนต่อมาคือหมายเลข 32 ลีซึงวานผู้รักษาประตูวัย 21 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 2 นัดเสียไป 6 ประตู และเขานั้นลงเล่นในเกม AFC Champions League Elite นัดแรกที่บุกไปแพ้เซี่ยงไฮ้เซินหัวไปแบบขาดลอย 4-1 อีกด้วย เรามาต่อกันที่กองหลังอีก 10 คนประกอบด้วย หมายเลข 2 ทางด้านของโอจองวอน แบ็คขวาวัย 25 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 31 นัดทำไป 2 ประตูอีก 2 แอสซิสต์เขาเป็นแบ็คที่สามารถลงเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งปีกซ้ายปีกขวา กองกลางรวมถึงวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาได้ด้วย โดยตำแหน่งหลักในทีมของเขานั้นมักถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งแบ็กและวิงแบ็กขวาซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเขานั้นเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คนหนึ่ง และสามารถเล่นเป็น invert fullback ได้ดีอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 3 อีดงฮี เซนเตอร์แบ็กวัย 24 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 24 นัด เขาสามารถลงเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นได้ เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีม แต่ตอนนี้นั้นเขามีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม และยังคงต้องรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ คนต่อมาคือหมายเลข 4 จอห์นมิงกวัง เซนเตอร์แบ็กวัย 31 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัดทำไป 3 ประตู เขาสามารถเล่นเป็นแบ็คขวาและแบ็คซ้ายจำเป็นได้ เขาเป็นปราการหลังตัวหลักที่แข็งแกร่งของทีม และเขานั้นมีทีเด็ดที่ลูกกลางอากาศ มักจะเติมขึ้นไปทำประตูจากลูก set play ได้ค่อนข้างบ่อยครั้ง มาต่อกันที่หมายเลข 5 โจนาธาน เอสโพโพทามิทิส เซนเตอร์แบ็กวัย 28 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 7 นัด จากการที่เขานั้นมีเชื้อสายกรีซด้วยทำให้เขานั้นเป็นเซนเตอร์แบ็กที่รูปร่างใหญ่ และมีความแข็งแกร่งมากๆ เขามีจุดเด่นที่ลูกเบียดลูกชนที่เขามักจะชนะกองหน้าคู่แข่งได้อย่างสม่ำเสมอเวลาที่ปะทะกัน คนต่อมาคือหมายเลข 17 ชินกวางฮุน แบ็คขวาวัย 37 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด เขาเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ไป 5 นัดด้วยกัน ในช่วงปี 2012 ถึง 2013 เขาเป็นแบ็คขวาจอมเก่าที่มีประสบการณ์ในเคลีกมาเกือบ 400 นัด เขาสามารถลงเล่นเป็นกองกลางและเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้ด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 23 อีดงยอบ แบ็กซ้ายวัย 21 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 1 นัด คนต่อมาคือหมายเลข 26 อีแทซอก แบ็กซ้ายวัย 22 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 27 นัดทำเป็น 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ เขาสามารถลงเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา และเขาเองนั้นก็มีจุดเด่นในการครอสบอลได้ค่อนข้างที่แม่นยำอีกด้วย มาต่อกันที่หมายเลข 34 อีคยูแบ็กเซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 8 นัด คนต่อมาคือหมายเลข 39 มินซังกีเซนเตอร์แบ็กวัย 33 ปีชาวเกาหลีใต้โดยการนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 9 นัด และเขานั้นสามารถเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นได้อีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 55 ชเวยอนอุงเซนเตอร์แบ็กวัย 21 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกัน มาต่อกันที่กองกลางอีก 10 คนไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลข 6 คิมจองอู กองกลางวัย 31 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 25 นัดทำไป 2 ประตูอีก 1 แอสซิสต์ เขาเป็นกองกลางตัวรับที่สามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์ได้ดีอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 8 โอเบตอง กองกลางตัวรับวัย 29 ปีชาวบราซิล โดยในฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 36 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เขานั้นนอกจากจะมีลูกบูลูกชนในการตัดเกมของคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมแล้ว เขายังมีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษที่เฉียบคมอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 13 ยุนซอกจู กองกลางตัวรับวัย 22 ปีชาวเกาหลีใต้ คนต่อมาคือหมายเลข 16 ฮันชานฮี กองกลางวัย 27 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัดทำไป 1 ประตูอีก 1 แอสซิสต์ เขานั้นเป็นคนที่คอยคุมจังหวะการเล่นในแดนกลางของทีม เป็นมิดฟิลด์พลังไดนาโมที่คอยเชื่อมระหว่างเกมรับและเกมรุก โดยจุดเด่นของเขานั้นคือในเรื่องของความฟิตที่วิ่งไม่มีหมดตลอดทั้งเกม ซึ่งในเกมที่พบกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนั้นในเกม ACL Elite เมื่อนัดที่แล้ว เขานั้นก็ทำ1ประตูในเกมนัดนั้นได้ด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 18 คังยอนแจกองกลางตัวรุกวัย 22 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไป 6 นัดทำไป 1 แอสซิสต์เขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกทางขวาได้ดีอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 19 ยุนมินโฮกองกลางตัวรุกวัย 25 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 17 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์เขาเป็นกองกลางรุกที่รูปร่างเล็ก ที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแผนเกมรุก เขามีจุดเด่นที่ความคล่องตัวและลูกจ่ายบอล killer pass ที่ค่อนข้างแม่นยำ คนต่อมาคือหมายเลข 22 คิมกยูยอนกองกลางตัวรุกวัย 25 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 1 นัด คนต่อมาคือหมายเลข 70 ฮวังซออุงกองกลางวัย 19 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปเพียงแค่นัดเดียว คนต่อมาคือหมายเลข 88 คิมดองจินกองกลางวัย 21 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 21 นัดทำไป 1 ประตู และคนต่อมาคือหมายเลข 90 คิมดงมินกองกลางตัวรับวัย 19 ปีชาวเกาหลีใต้ เรามาต่อกันที่กองหน้ามีทั้งหมด 12 คนไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลข 7 คิมอินซองปีกขวาวัย 35 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 31 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เขาเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้มาแล้ว 3 นัด เขาเป็นปีกตัวเก่าประสบการณ์สูงที่เคยไปเล่นในลีกรัสเซียกับเซเซมอสโกมาแล้ว เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวา ลูกเก่งของเขานั้นคือลูกตัดเข้าในแล้วยิงประตู ก็ต่อมาคือหมายเลข 9 คอเก้เตเซล่ากองหน้าวัย 25 ปีชาวบราซิล การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 34 นัดทำไป 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ เขาเป็นกองหน้าร่างโย่งที่มีส่วนสูงมากถึง 192 เซนติเมตร ทำให้เขานั้นสามารถพักบอลในแดนหน้าได้ดีมากๆ เขามีลูกกลางอากาศที่ค่อนข้างอันตราย และมีทีเด็ดในการทำประตูที่ลูกเข้าฮอสในกรอบเขตโทษได้ดี คนต่อมาคือหมายเลข 10 แบ็กซองดง ปีกซ้ายวัย 33 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 37 นัดทำไป 3 ประตู เขาเป็นปีกตัวเก่าที่ลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งปีกซ้ายปีกขวากองกลางตัวรุกและกองกลางตัวรับ เขามีทีเด็ดที่ลูกเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงประตู คนต่อมาคือหมายเลข 11 โจซองจุน ปีกซ้ายวัย 33 ปีชาวเกาหลีใต้ โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 10 นัด คนต่อมาคือหมายเลข 14 ฮอยองจุน กองหน้าวัย 31 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 26 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ เขานั้นมักจะโชว์ฟอร์มได้ดีในตอนที่ทีมนั้นมักจะเล่นเป็นกองหน้าระบบหน้าคู่ ถ้าเปรียบกับนักเตะไทยก็จะคล้ายกับเจ้าอาสุภชัยใจเด็ด ถ้ามีตัวที่ร่วมเล่นกันกับเขาได้อย่างเข้าขา เขาจะแสดงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมออกมา เขามีจุดเด่นที่สามารถฉีกตัวเองไปรับบอลด้านข้าง และลงมาล้วงบอลในแดนกลาง เพื่อฉีกหนีตัวประกบ ซึ่งเขานั้นจะทำได้ดีมากๆ และทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นเล่นง่ายขึ้นอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 15 อีคยูมิน ปีกซ้ายวัย 19 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไป 2 นัดด้วยกัน คนต่อมาคือหมายเลข 20 อันแจจุน กองหน้าวัย 23 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 12 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์เขาเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดแชมป์เอเชียนเกมเมื่อปี 2023 ด้วย โดยยิง 1 ประตูใส่ทีมชาติไทยในเกมที่พวกเขานั้นเอาชนะได้ 4-0 และสามารถลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกทั้งกองหน้าปีกซ้ายปีกขวา เขามีทีเด็ดที่ลูกครอสด้านข้าง และลูกยิงหักข้อที่คมกริบอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 27 จองแจฮี ปีกขวาวัย 30 ปีชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 37 นัดทำไป 11 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ เขานั้นเป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกของทีม เขาเป็นดาวซัลโวของทีม และเป็นคนที่ทำแอสซิสต์สูงที่สุดในทีมอีกด้วยในฤดูกาลนี้ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีส่วนสูงเพียงแค่ 174 เซนติเมตร แต่เขาก็ถูกทดแทนด้วยความเร็ว ความคล่องตัวในการกระชากหนีกองหลังคู่แข่ง เขามีลูกครอสบอลที่แม่นยำมากๆ และมีลูกยิงหักข้อเท้าขวาที่เฉียบขาดมากๆอีกด้วย เขาเป็นแนวรุกที่อันตรายมากๆ ที่ต้องระวังให้ดีเลย คนต่อมาคือหมายเลข 29 พักยองอู ปีกซ้ายวัย 20 ปีชาวเกาหลีใต้ คนต่อมาคือหมายเลข 37 ฮงยุนซัง ปีกซ้ายวัย 22 ปีชาวเกาหลีใต้ การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 33 นัด ทำไป 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวต่ำ เขามีความเร็วและความคล่องตัวสูง และมีทีเด็ดในการทำประตูจากลูกตัดเข้าในแล้วยิงอันเฉียบขาดมากๆ คนต่อมาคือหมายเลข 77 วันเดอร์สัน ปีกซ้ายกัปตันทีม วัย 33 ปีชาวบราซิล การนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 39 นัด ทำไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ เขาเป็นปีกตัวเก่ารูปร่างเล็กที่มีส่วนสูงเพียงแค่ 170 เซนติเมตร เขานั้นลงสนามในศึกเคลีกวันมาแล้วถึง 200 นัด เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวา และกองหน้าตัวต่ำ เขามีความเร็วและความคล่องตัวสูง มีทักษะที่ยอดเยี่ยมสไตล์แซมบ้า ซึ่งหนึ่งในทีเด็ดของเขานั้นที่เพิ่มขึ้นมาในฤดูกาลนี้ คือการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แถมเล่นในลักษณะของ Invert Fullback ด้วย โดยเฉพาะในนัดที่พบกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตใน ACL Elite เมื่อนัดที่แล้ว เขาก็เติมเกมรุกแบบ Invert Fullback เข้าไปซัดประตูคู่แข่งได้ด้วย เอามาที่นักเตะคนสุดท้ายของทีมคือหมายเลข 89 คิมมยองจุน กองหน้าวัย 18 ปีชาวเกาหลีใต้ เรามาดูทางฝั่งของผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของทีมโปฮังสตีลเลอร์กันบ้าง ผลงานในศึกเคลีกวันณขณะนี้นั้นแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 34 นัด พวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางเพย์ออฟลุ้นแชมป์เคลีกมี 52 คะแนน จากผลงานชนะ 14 นัดเสมอ 10 นัด และแพ้ไป 10 นัด พวกเขายิงได้ 52 ประตูเสียไป 43 ประตู เหลือการแข่งขันในลีกอีกเพียงแค่ 4 นัด มีแต้มห่างจากอันดับ 1 อุนซานฮุนไดอยู่ 10 คะแนน ส่วนในรายการบอลถ้วยอย่างรายการ FA คัพของเกาหลีใต้ พวกเขานั้นทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศ รอพบกับอุนซานฮุนได ส่วนในรายการ AFC Champions League Elite พวกเขาลงเล่นไปทั้งหมด 2 นัด โดยแพ้ให้กับเซี่ยงไฮ้เซินหัว 4-1 ในนัดแรก และเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป 3-0 ในนัดล่าสุด ส่วนสถิติในการลงเล่นในศึกบอลระดับนานาชาติของโปฮังสตีลเลอร์นั้น พวกเขาถือว่าเป็นขาใหญ่ของถ้วย AFC Champions League ที่ลงแข่งขันไปมากถึง 12 ครั้งที่นับรวมชื่อเดิมด้วย พวกเขานั้นสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้มากถึง 4 ครั้ง ก่อนจะคว้าแชมป์มาได้ถึง 3 ครั้งในฤดูกาล 1996 ถึง 1997 ในฤดูกาล 1997 ถึง 1998 และปี 2009 พวกเขานั้นคว้าแชมป์ AFC Champions League มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 เป็นรองเพียงแค่อัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียเพียงทีมเดียว และยังเคยลงแข่งขันในระดับรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและสามารถทะลุไปถึงการคว้าอันดับที่ 3 มาครองได้สำเร็จในปี 2009 ด้วยการดวลจุดโทษเอาชนะ CF Atlante ทีมจากเม็กซิโกไป 5-4 หลังเสมอกันในเวลา 120 นาที 1-1 ส่วนผลงานในการเจอกับสโมสรจากไทยในเวทีระดับนานาชาตินั้น พวกเขาเคยลงแข่งขันกับทีมจากไทยทั้งหมด 6 นัด เป็นโปฮังสตีลเลอร์ชนะไปทั้งหมด 4 นัด และเสมอกันไป 2 นัด และไม่เคยแพ้สโมสรจากประเทศไทยเลยสักครั้งเดียว โดยเกมแรกที่พวกเขาพบกับทีมจากไทยนั้นเกิดขึ้นในรายการ AFC Champions League ในปี 1998 โดยพบกับทีม BEC เทโรศาสนะในรอบแบ่งกลุ่ม โดยโปฮังสตีลเลอร์นั้นถล่มไปถึง 1-5 ก่อนจะมาพบกับทีม ChonburiFC ในรอบคัดเลือก AFC Champions League ในปี 2012 โปฮังสตีลเลอร์นั้นเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ครั้งต่อมาคือการพบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกบอล AFC Champions League 2014 ในรอบแบ่งกลุ่ม โดยเกมแรกนั้นบุกมาเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่นเลย 1-2 แต่นัดที่ 2 นั้นโปฮังสตีลเลอร์เปิดบ้านเสมอกันไป 0-0 ก่อนที่ครั้งล่าสุดจะเกิดขึ้นใน AFC Champions League ปี 2021 ที่พบกับราชบุรี FC ที่เล่นกันแบบ bubble ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยนัดแรกนั้นโปฮังสตีลเลอร์ชนะ 2-0 ก่อนที่นัดที่ 2 นั้นโปฮังสตีลเลอร์นั้นเสมอกับราชบุรีไปด้วยสกอร์ 0-0 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมโปฮังสตีลเลอร์สโมสรจากเคลีวันที่ต้องลงดวลกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกบอล AFC Champions League Elite ฤดูกาล 2024-2025 ในรอบ league stage นะครับผม โดยคู่นี้นั้นจะแข่งขันกันในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกาถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ